ครับสายพินนะครับพี่น้องครับยี่สิบสี่สิบนะครับ
ทีมงานธุรการปล่อยโอกาสนะครับให้โอกาสทุน ครับ
ทีมงานกำลังแก้ไขฟังทางเกี่ยวกับของไฟอยู่เด้อเลย
ครับผม
ครับนั่นคือลำบากมันอยู่
ครับขออนุญาตจะเริ่มสายพินท่านเพราะว่าฝนเล็กน้อยแล้ว ไปจะเล่นตรงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
มา มาลูกมา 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 ที่รี่เลยนะครับสายพินนะครับ
ดูองศาด้วยนะครับ การถอดองศาอย่างเนืองๆผมพ่อประมาณนะครับเด้อ ดูน้ำใต้ผมไฟเข้านะครับ
โอ้ไหลยาวเลยนะครับพี่น้องครับสายพินนะครับ
เอ้ ยกล้องเอ้ยสายพินเฮา
ครับไหลยาว
ไหลยาว เออ เจ็ดสิบห้าคะแนน